สวัสดีครับทุกท่าน ผมรองศาสตราจารย์ดร.วิชิต อู่อ้น เรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเอง การตลาดตอนที่ 1 วิวัฒนาการทางการตลาด สวัสดีครับท่านผู้อ่าน หลายครั้งที่ผมไปบรรยายตามสถานที่ต่างๆ จะมีผู้ประกอบการถามผมว่าทำไมต้องการตลาด และการตลาดมีวิวัฒนาการมาจากอะไร โดยหลักในการดำเนินธุรกิจ การตลาดเป็นเพียงหน้าที่หนึ่งในการดำเนินธุรกิจ โดยที่แท้จริงแล้ว การตลาดจะเป็นการดำเนินธุรกิจที่ประกอบไปด้วยหลากหลายวิธีนะครับ และการดำเนินธุรกิจจะประกอบไปด้วยการผลิต การเงิน การบริหารจัดการ และการตลาดนั่นเอง โดยการตลาดมีวิวัฒนาการในรูปแบบของแนวคิดทางการตลาดจนถึงปัจจุบันเราแบ่งออกได้เป็น 6 ยุคดังนี้คือ วิวัฒนาการยุคที่ 1 เป็นแนวคิดทางการตลาดที่เน้นการผลิตเป็นหลัก เราเรียกมันว่า The Production Concept ในยุคนี้เป็นยุคที่สินค้าในท้องตลาดมีจำนวนน้อยกว่าความต้องการของผู้บริโภค นักการตลาดต้องสร้างการรับรู้ให้กับผู้บริโภคต่อตัวสินค้าค่อนข้างมาก ในยุคนี้ผู้ประกอบการจะมุ่งเน้นการผลิตสินค้าและบริการใหม่ๆออกสู่ตลาดเพื่อทำให้ลูกค้ารู้จักตัวสินค้า การกำหนดราคาส่วนใหญ่ขึ้นกับอำนาจการต่อรองระหว่างผู้บริโภคกับผู้ประกอบการ โดยการจัดจำหน่ายจะมุ่งเน้นการสร้างการรับรู้ในการใช้สินค้า ซึ่งในยุคนี้หากเรายังจำได้ การส่งเสริมการตลาดในยุคนี้จะเน้นการสร้างการทดลองการใช้สินค้าใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นอย่างทันที โดยเครื่องมือทางการตลาดที่ประสบความสำเร็จในยุคนี้ เราจำได้ก็ได้แก่ การขายหนังเร่พร้อมกับการขายสินค้านั่นเอง วิวัฒนาการ2นะครับ เป็นแนวคิดทางการตลาดที่เน้นประโยชน์ที่ได้รับจากตัวผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่า The Product Concept ยุคนี้สินค้าเริ่มเข้าสู่ตลาดมากขึ้น ผู้บริโภครู้จักการใช้สินค้ามากขึ้น โดยการเลือกใช้สินค้าผู้บริโภคจะมีการเปรียบเทียบประโยชน์ที่ได้รับจากการใช้ เมื่อเปรียบเทียบกับราคาที่ต้องจ่าย ยุคนี้เป็นยุคเริ่มต้นในการนำสินค้าใหม่ออกสู่ตลาด เช่นแต่เดิมผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเสื้อผ้าจะเป็นก้อน แต่เกิดการเปลี่ยนแปลงโดยเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์แบบผง แทน และได้รับความนิยมอย่างสูง จนแบบเดิมหายไป ซึ่งยุคนี้การจัดจำหน่ายและการกระจายสินค้ายังอยู่ในวงจำกัด และกิจการไม่จำเป็นต้องมีวิธีการในการส่งเสริมการขายมากนัก เพียงแต่เน้นการปรับปรุงคุณภาพของสินค้าและรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่ต้องการของลูกค้าก็พอ วิวัฒนาการยุคที่ 3 เป็นแนวคิดการตลาดที่มุ่งเน้นการขายเป็นหลัก เราเรียกกันว่า the selling concept หรือ sale concept ยุคนี้เป็นยุคที่มีการแข่งขันที่สูง เนื่องจากจำนวนสินค้าและบริการมีมากกว่าความต้องการของผู้บริโภค ดังนั้นนักการตลาดจึงเน้นการแข่งขันกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันทางด้านสินค้า ราคา ช่องทางการจัดจำหน่าย และการส่งเสริมการตลาด ยุคนี้เป็นยุคที่นักการตลาดใช้เป้าหมายในเรื่องของยอดขายเป็นหลัก ทำให้นักการตลาดมุ่งเน้นแต่การขาย ขาย และขายเพียงอย่างเดียว เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย จนลืมความสำคัญของนักการตลาดที่ดีไป วิวัฒนาการยุคที่ 4 เป็นแนวคิดทางการตลาดที่มุ่งเน้นการตลาดเป็นหลัก The Marketing Concept เป็นยุคที่นักการตลาดเน้นกิจกรรมทางการตลาดที่ให้ความสำคัญกับลูกค้า โดยการตลาดยุคนี้จะถือว่าความต้องการของลูกค้าเป็นพระเจ้า อะไรที่ลูกค้าต้องการ นักการตลาดจะแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้า โดยนักการตลาดในยุคนี้จะเน้นการสร้างความแตกต่างในกิจกรรมทางการตลาด และนำเสนอสิ่งที่ดีที่ต้นทุนต่ำเมื่อเทียบกับราคาที่ลูกค้าต้องจ่าย รวมถึงการตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างทั่วถึงเมื่อเทียบกับคู่แข่งขัน วิวัฒนาการยุคที่ 5 เป็นแนวคิดทางการตลาดที่มุ่งเน้นการตลาดเพื่อสิ่งแวดล้อม Societal Marketing Concept ยุคนี้จะเป็นยุคที่นักการตลาดเน้นความรับผิดชอบเพิ่มเติมจากการสร้างความพอใจและความสุขให้กับผู้บริโภค โดยเน้นกิจกรรมทางการตลาดที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างความแตกต่างในความรู้สึกและความผูกพันต่อผู้บริโภคมากกว่าคู่แข่งขัน วิวัฒนาการยุคที่ 6 เป็นแนวคิดทางการตลาดที่มุ่งเน้นนวัตกรรมทางการตลาด The Marketing Innovation Concept จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันอะไรอะไรก็ต้องไอที การตลาดยุคปัจจุบันนี้ นักการตลาดได้นำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการทำการตลาดมากขึ้น ทำให้กลยุทธ์การตลาดใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว นักการตลาดจะให้ความสำคัญต่อฐานข้อมูลของลูกค้า และทำให้โลกทางด้านการตลาดแคบลงอย่างมากมาย อย่างมากมาย ท่านผู้ฟังครับ คงเข้าใจแล้วนะครับว่าการตลาดมีการพัฒนามาแล้วหลายยุคหลายสมัย หากท่านยังคงเป็นนักการตลาดในโลกปัจจุบัน ท่านคงต้องสำรวจตัวเองนะครับ ว่าท่านต้องพัฒนาทางด้านไหน ถึงจะไม่ตกยุค
ถ้าคิดว่าข้อมูลเหล่านี้ดีและมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ในช่องทางต่างๆ เพื่อติดตามข้อมูลดีๆ จากเรากันนะครับ